วันนี้ค่ะจะพาไปชมไฮไลท์แม่อร อรอุมาสิทธิรักษ์ค่ะแบกหลังหักเลยนะคะตบแหลกไปเลยค่ะ32แต้มพาต้นสังกัดสโมสรวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเนี่ยคว้าชัยชนะค่ะต้องบอกว่าสำหรับศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามนะคะหรือว่าเหรียญเวสโพสต์แบงค์คัพ 2022 นะคะก็มีขึ้นระหว่างวันที่ 15 ตุลาถึง 22 ตุลาคม 2565 ค่ะโดยอรอุมาสิทธิรักษ์ค่ะ 7 เซียนตบสาวไทยเนี่ยก็ได้มีการไปร่วมทีมโดยนัดล่าสุดนะคะต้องบอกว่ามีการลงสนามพบกับบินดินลองอันนะคะก็คือแข่งไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาที่ผ่านมาค่ะโดยแม่อร อรอุมาสิทธิรักษ์เนี่ยแหละค่ะทุบแหลกไปเลย32 แต้มคุณผู้ชมคะโชว์ฟอร์มสุดยอดเลยนะคะพาต้นสังกัดเนี่ยไล่แซงพลิกชนะบินดินลองอันเนี่ยก็คืออยู่ที่ 3-2 เซตสกอร์ก็คือ 19-20 20-25 25-23 26-24 แล้วก็ 15-10 ค่ะโปรแกรมดูวอลเลย์บอลสดนะคะก็คือเหรียญ VS Post Bank Cup ปี 2022 เนี่ยก็สามารถหาชมได้ไปเชียร์สดอรอุมาสิทธิรักษ์กันได้นะคะในวันนี้ค่ะวันที่ 19 ตุลาคม 2565 เวลา 19:30 น.ค่ะก็สามารถหาติดตามกันได้นะคะเป็นโครงการของเขาเรียกว่าไงวอลเลย์บอลลีกของเวียดนามนั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม